อ่าอย่า
เย้เย้
อ่า
ว้าว
เย้แต่บอยเย้แต่บอย
เอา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 
bro ยิงแล้วผมไม่อะ bro
เฮ้ย bro เฮ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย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 พวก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 
เป็นวัยรุ่นแล้วมาเปิดเพลงแล้วก็เกิดการตีกันครับ
เองตอนแรกๆอ่ะไอ้เหี้ยเตอก็รถไม่พังนะพวก
เย็ด
ยัง
มาละ
อ๋อไปพวกเย็น ไปพวกไปพวกไปพวก
ไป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  อ่า
ฟังเพลงกู
อ่า
อ่า
เหมือนมึงรอบิ๊กซีนีมาใน
อ่า
underground กูอาจจะ flip ไม่ติด top แต่แรปเกมกูชิลสัตว์สัมผัสคำกูลึกจัดแม่ง
ว้าว
ว้าว
หักมุมแม่ง
โย่
ว้าว
พลิกล็อกแบบ
โย่
ว้าว
ซิกเซนและ
ว้าว
โย่
ชื่อกูจะ
อ่า
เยอะว้าวเยอะ
คงอยู่ตลอดกาลไรสตีฟ จ็อบ โยโยโย
ดีแล้วกลับบ้าน เจ เค ไปหาบ้านดีซีไปหาลุงโสเพ
อ่า
เยอะ
ลุงแม็กโดนี
อ่า เยอะ
เออ
ให้น้องกูบ้างดีกว่า
เด้งเลยกูเด้งเลย
ไอ้จุกว่าเราโดนยิงแน่เลยว่ะพวก
ไม่มันไม่กล้ายิงกูหรอกมันจะกล้ายิงเราได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยเราไม่ได้ก่อความวุ่นวายอ่ะ
อ่าเข้าไปเพื่อน อ่า เข้าไปเพื่อน
เยอะ เยอะเยอะ
ขอไปเลยขอไปเลย
เอาไปเลยพวก เอาไปเลยพวก
ขอไปเลย
เย้
อ๋อ
เออเออเยอะ
อ่าอย่า
เย้แต่บอ
เยอะว้าวว้าว
อ่า
เย้แต่บอ
อ่า
เยอะ
เย้แต่บอเย้แต่บอ
bro bro what's up bro
ว้าว
what's up bro
ว้า
ว้า
wow
จริงจริง
ว
yo
แล้วก็ไม่โดนแล้วกัน
เอ้ยเดี๋ยวเราไปแคมป์แคมป์
yo
พวก
เย้แต่บอ
yo oh oh
อ่า อ่า
วับ
อ่ะ
วับ
อ่ะเอ๊ะยะ
ยับ นายไม่เติร์เลยอ่ะดีซีนายเติร์หน่อยดิเพื่อน
เบาได้ไหมครับเบาได้ไหม
yo
อ้าว
อะไรเพื่
yo yo
อนเติร์ก็ฟังเพลงกันเพื่อน
yo
อะไร
อนุญาตอะไรคร
อ่าพัวก
บอนุญาตอะไรครับ
เขาเขาจะเอาเขาถือปืนไปครับพวก
มันมันจะมันจะโฟโ
เอ้าพี่ที่ที่ส่วนฐานะหรือเปล่าครับพี่เติร์เข้ามาส่วนฐานะครับ
เออ ไอ้เหี้ยเออก็ฟังเพลงกันเพื่
เว้ย
ไอ้จกโยกจกโยกรถจก
อน
อ่าอ่าอ่า
จกโยกรถดิ
ไปเด้งเด้งหน่อยเพื่อนเด้งรถหน่อยเพื่อน
เออเด้เด้หน่อยพวกเด้หน่อยพวก
ครับ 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 ครับแล้วพี่โจ๊กมันมันเด้งกันรัวๆทำไงวะ
เด้หน่อยหน่อยพวก เอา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 
เฮ้ยยิงยางดิโอ้ยโอ้
เอา
เอ้ย bro
เอ้ย bro bro
bro เขาไปยิงกันนะ
เออ
bro ได้ความรุนแรง กันนะ bro
Calm down bro calm down bro calm down bro.
เจอเพื่อนทำอะไรครับเนี่ย
เจ็ดเจ็ดหนึ่งดิเจ็ดหนึ่งดิดึงบุหรี่หน่อยดิดึงดิดึงดิ
เดี๋ยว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 ชุดนี้
เออ
ดึงดิเจ็ดเจ็ดเจ็ดดึงหน่อยดิดึงดิเจ็ดดึงดิ
พวก เจ็ดเจ็ดชุดนี้พวกชุดหน่อยชุดหน่อย
เออพี่เออพี่เออพี่
ชุดหน่อยพวก ส่วนสาธารณะพวกเสรีแล้วพวกกันเนี่ย เต็มปอดบ๊ายบายจีพวก
เออเพื่อน
โอ้
โอ้โอ้
เอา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 
เอ้า bro ยิงแล้วผมไหมอะ bro
เฮ้ย bro bro
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้โว้
เบาได้ไหมครับ
ให้ความรุนแรงนะ เลย
เท่ละฟังง่ายๆจำให้ได้จับใจความสมั่งอย่าให้พลาม
เอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยพวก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 
รามกูเป็นอัลบั้มมากับเอฟซัน bro และอยาก flow แบบ slow motion ได้เปล่าฮะกูพอเป็นแรปเปอร์ได้เปล่าวะ What up ว่าไงจ๊ะสาวสาวกระโปรงสั้นตอนค่ำๆอันตรายผมว่าแรปฟังสบายนะ ตายละเดี๋ยวผมจะเน้นเป็น guideline หลายคนเขาบอกผมว่าตอนผมแรปนี่แม่ง spit like fire shit from Bangkok B K K now the Paris I'm rapper not D J พอใน ring not C J and I wanna be
เตอเตอเตอก็ไม่ยิงกันนะพวก เตอ เตอก็ไม่ยิงนะพวกเฮีย แม่ไม่รู้จักจาจูเลยพวกแล้วต้องยิ้มดิพวก ลุง ลุงไปไม่เอาหลานนักบาทเลยอ่ะ ไอ้เอ้ย โคตรโหดเลยอ่ะมันสวนสาธารณะเปล่าวะไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะเฮีย เกินไปอ่ะมันสวนสาธารณะเนี่ยดูดิ โอ้
อืม
จุดท่องเที่ยวชัดๆดูดิมีท่าลงท่าเรือด้วยอ่ะโอ้โห โหดเกินอ่ะไอ้เตอร์เขาไปยิงกันนะพวก แล้ว แล้วลุงแล้วลุงไปไม่เอาสักบาทมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราใส่ชุดมาเข้ากับงานด้วยดิ
เออ เอาถ่ายไว้สวยสวยลุงถ่ายไว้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 ลุงถ่ายไว้ สวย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  เออ
ไม่เป็นไรพี่ ถ้าโดนจับก็มีพี่เอ็กซ์คนเดียวอ่ะโดนจับ
ไอ้เออจุดจับจุดจบสายเติร์กอะเนาะเออ อ่ะแล้วแล้วทนายกูมาด้วยทนายกูมาด้วยแค่นั้นแหละเออ
บุกเจมือถือบุกเจมือถือบุกเจมือถือกูจะชุบมัน
อะไรนะอะไรมือถือนะ
เออ
เจมือถือที่ถ่าย
ทนายด้วย ทนายมาด้วย
อ่ะ
ถ่ายรูปเหรอ
เออไม่ไม่ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย
อ่ะ เออก็ไปยิงกันนะพวก เออกำลังช่วยเพื่อนพวก เอ้า ที่ชุบหมดแล้วพวกใช้ได้ airdrop หมดแล้วพวก นะนะชุบพวกเติร์กหน่อยได้ไหม ตอนนี้เกิด
แล้วมึงตายเรื่องอะไรอ่ะทำไมถึงตายกันอ่ะ
โอ้โห นี่ดิพวกพี่ชายเขายิงกันดิว่าอยู่ๆเติร์กเขาไม่ยิงกันดิเขายิงใส่ไม่เอาเลยอ่ะชุบก่อนชุบก่อนชุบพวกผมก่อน
ได้เหรอ ชุบได้เหรอทำไมถึงยิงอ่ะครับจีซีครับ
คือไม่ไม่ได้มีคนยิงเขาเลยครับเขา เป็นวัยรุ่นแล้วมาเปิดเพลงแล้วก็เกิดการตีกันครับ
โอ้โห
ตีกับใครอะครับเขาตีกับใครอะครับ
เขาตีกันเองแบบกระจายเลยครับ ผมพยายามห้ามแล้วครับจริง
โอ้โห
นั่นแปลว่านี่ผมชุบได้ถูกไหม
ๆได้ครับได้เอาเลยครับ
โอเคครับ
โอ้โห ได้เลยพวกเติร์กเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาพวกอ่ะรู้แค่นั้นแหละเดี๋ยวรู้กูเอาต่อด้วยแล้วกูเติร์กฮ่าฮ่าฮ่าจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวรู้
ไม่ทันละไอ้เหี้ย
มึงคือแล้วมึงให้กูเติร์กก็ต่อได้ถือว่ามึงรับท่อนเดินเหนือดีตีได้ตกคำภาษากับพวกกูได้เติร์กเขาไม่ทิ้งเพื่อนเติร์กเขาไม่โกหกกันหรอกพวก